ไม่ไหวได้ยังไงล่ะเขามาถึงที่แล้ว
ฮะ
ต้องได้เอางี้เดี๋ยวกูไปเปิดทางก่อนมึงนั่งพักก่อน
โอ้
มาถึงที่แล้วต้องจัดแล้ว
นี่ สองคนเนี่ยเขาจะเลือกใครอ่ะ
เธอ
ดูที่เจ้าของที่มึงถือที่กู
เธอ
ใคร
เธอ
หนูเหรอไปก่อนนะอุ๊ยทำไมวันนี้ไม่กระเด็น
เออเธอ
คะ
เรามีอะไรจะบอกอ่ะ
อะไรเหรอ
ถ้าเกิดเราบอกทำไมเธอจะโกรธแล้วนะถ้าเกิดเราบอกอีนี่เขาเป็นส้นตีนอะไรเนี่ย
เขิน
ไม่ต้องเขินคือเราบอกไปเธออย่าอย่าโกรธแล้วนะ
ไม่โกรธ
จริงนะ
จริง
เรียกอีผมทองให้หน่อยดิ
ขี้เหร่
ครับคนนั้น
ๆเอ้านั่งบวมอยู่นั่นเนี่ยไป
ช่วยไม่ได้ความสวยกูเตะตาเขา
นี่ ถามจริงอะ
ทำไมอะ
ยายมาสายล่างอยู่ปะเนี่ย
อุ้ย
หยอกหยอกหยอกที่รักเธอจ๋าเราล้อเล่น
เขาโกรธแล้วนะ
เออเราล้อเล่นตัวเองตัวเองมีชื่อว่าอะไรอ่ะ
เขาเหรอ
ใช่เหรอ
เขามีชื่อว่าจิ๋มจ้ะ
ชื่ออะไรนะ
จิ๋ม จิ๋มจ้ะ
พี่จิ๋ม
จ้ะ
จิ๋มมีแฟนยังจ๊ะ
อุ้ยยังไม่มีเลยจ้า
ไม่มีจริงๆอะ
จ้า
ถ้าไม่มีอะเออเป็นแฟนแล้วเปล่า
ได้สิจ้า
จริงๆนะ
จ้าถ้าพี่เป็นแฟนจิ๋มอ่ะพี่ก็ต้องจับจิ๋มนะจ๊ะ
จิ๋ม
ทำไมอ่ะจับมือจิ๋มไงพี่
อะใครยุให้จับเลยน่ะนะจับอะไรจิ๋มจับมือ
จับมือ
เขาให้จับมือเนี่ยเออเป็นแฟนมันก็ต้องจับกันได้
ใช่จับจิ๋มแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
พี่ก็ต้องจูบจิ๋มด้วยนะ
แกก็ยุส่งเดช
พี่
จูบอะไร
จูบแก้มจิ๋ม
อ๋อจูบแก้มจิ๋ม
ใช่
จิ๋มจ้ะวันนี้เรามาร้องกลอนสักแบบต่อกันได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ
ได้นะจ๊ะ
จ้า
พิพาทส้นตีนหน่อย
อ้าว
นั่นแหละพี่จะเป็นปู
สุดยอด
ร้องแต่กูตอบไม่ได้เลย
ก็นี่ไงอาไหมพี่จะเป็นปู
น้องจะเป็นปู
ที่อยู่ในรูในเลียว
แต่รูน้องมีนิดเดียว
พี่จะไม่หักไม่หาน
ที่สุด
เข้าก็ถู ออกก็ถู
จิ๋มกลัวว่ารูจิ๋มบาง
เฮ้ย
อะไร
จิม
อะไร
มึงร้องอะไรเนี่ย
ก็รูรูเนี่ยรูหูเนี่ยรูปูอะ
โอ้ตกใจกูนึกว่ารู้ไว้นั่น
เอ้ย
ไปเลยจิมมึงบ้าไงเนี่ย
รูอะไร ทำไมอะ
มึงมาร้องอะไรลิเกหยาบคายเยอะมาเล่นการ
มันหยาบตรงไหนพี่
แล้วลิเกสอนรามน้ำเพชรลิเกชื่อดัง
มันไม่ได้หยาบเลย
ไม่เอาแล้วกูไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้มึงไปไปไปไหนไป
ทำไมล่ะ
อะไรหรอ
ที่กูสั่งให้ท่ามึงเต็มที่เลยเนี่ย
ก็กูไม่ชอบมึงลิเกหยาบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาแล้วมึงมาผลักกูเรื่องอะไรไอ้จิม
แค่นี้ต้องว่าด้วยเหรอ
มึงเป็นใครเนี่ยมาผลักกูเนี่ยไอ้จิม
ทำไมล่ะ
มึงขึ้นหน้ากูใหญ่แล้ว
ก็มึงว่ากูทำไมล่ะ
มึงเกินไปมึงไปไหนก็ไปไป
ทำไมล่ะ
นายจิม
แค่นี้ต้องว่าแค่ร้องก่อนแค่นี้ว่าด้วย
มึงเล่นลิเกหยาบอีเวน
มันอยากที่ไหนวะ
แล้วมึงยังไงอะกูมึงเอาไงล่ะ
ก็มาสิ
มาดิ
มาเลย
มาดิเอาไงล่ะ
โอ้จิ๋มใกล้หน้าเลย
มึงเกินไปแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวครู
ก่อนกูออกจากเพราะว่ากูร้องหยาบ
ไปไหนไปไปไป
ทำไมทำไมแค่นี้
อะไร เฮ้ย
หัวหนูไง ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ยแค่นี้ต้องใช้ปืนเลยเหรอ
ไปจิ๋มกลับไป
พี่
ค่ะ
ว่าจิ๋มอ่ะ
เขาว่าจิ๋มไง
ใช่
จิ๋ม
ทำไมอ่ะ
จิ๋มก็เก่งนะ
ทำไมอ่ะ
มึงก็เก่งนะ
ทำไมอ่ะ
เก่งเรื่องอะไรพี่
ก่อนเดียวมึงร้องเก้าเสียงได้
หนูร้องแบบว่าระนาดจับทางหนูไม่ถูกอ่ะ
ใครก็ไม่อยากจับทางมึงกันเลยอะ
เขาจะได้ไม่ต้องให้หนูร้องอีก
ไปเพื่อนถึงคิวแล้ว
มา
ถึงคิวแล้ว
คิวกู
เออ
ทำไมไม่คุยกันด
นี่อ่ะชุดแดีง
เขาว่าจิ๋มอ่ะไปจัดการเลย
กับใคร
นี่ไอีชุดแดงเนี่ย
ไปคุยเลย
นั่นแหละมันรู้หมดแล้วมันรู้ตัว
ถึงคิวกูกับองค์หญิงนั่นเหรอ
เฮ้ย ตาบอดสีมันที่ชุดแดงล่ะนู่นชุดสีม่วง
แรงดีๆพาองค์หญิงไปนอนไป
องค์หญิงเขาตาเล็ก
ไม่ องค์หญิงเขาง่วง
ไปไปไปถึงคิวแล้ว
ๆไม่ได้ง่วงเลย
มามามา
สู้ๆนะองค์หญิง
เขาเป็นไรอ่ะ
ทั้งเล่นทั้งเรียน
เขาเกินไปไหม
ดูแลเขาดิ
หัวอกเดียวกัน
ทำไมล่ะ
ดียังเรียนต่อ กู
พี่
อะไร
หนูต้องประคองตรงไหนอ่ะ
มาช่วยมาช่วยประคองหน่อย
ตรงไหนคะ
กูกับคนนี้เลย
เออ
โอ้โหมันจะทับกูตายไหมเนี่ย
ไม่หรอก
แหมไม่ได้หนักอย่างที่คิดตรงไหน ประคองตรงไหน
ตูด
ได้อะ
เลยตูดมาแล้ว
มันก็ต้องประคองตรงนี้ไม่งั้นพี่จะยืนยังไงแล้ว
อย่าไม่ใช่เอาตรงนี้ตรงนี้ ประคองสะเอว
ทุ
เป็นไงวะสะเอว
ทุเรียนอะไรไม่มีหนามเลย
อะไร ทุเรียนอะไร
เนี่ยทุเรียนไม่มีหนาม
ใช่ที่ไหนเล่า
อะไรอ่ะ
นมหนู เออขยี้ตาดูดี
เห็นนมเป็นทุเรียน จังไรซะแล้ว
ๆพี่ ไหวไหมเนี่ย
ต้องเขียนป้ายติดไว้เลยอ่ะไปสักก็ได้สัก
แต่ว่า
นมค่ะ คนอื่นเขาจะไม่ต้องเข้าใจผิด
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเขาจะนึกว่าอุ้มเด็กกับหัว
ไม่ใช่ตูดเด็ก
หลายอย่างเนาะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
หนูว่าเป็นพี่น้องกับจิ๋มค่ะ
เป็นพี่น้องกับจิ๋ม
ใช่
ชื่อ
จู
จู
อืม
จูจ๋าชะลึง
จูจี
อ๋อจูจีเหรอ
ใช่
จูจี
จ๋า สบายเนาะ
จูจีพอจะไม่มีแฟนใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มีค่ะไม่เคยตกถึงท้องเลย
ไม่จริงนะกวนน่าจะอิ่มเลยแหละมึงอะ
เขาเรียกอ้วน
เอวคอดเหลือเกินนะจิม เออเอวคอดเล็กมากเลย อันนี้นะ
ตั้งไว้ตรงนี้
ตั้งไว้ตรงนี้
ไม่ต้องประคอง
ไม่ต้อง มาลองอะไรเนี่ย
อยากประคองเลย
ไม่ต้อง ขอหักขาปฏิ
ไม่ใช่แม่
เขาเรียกสลาม
สลามไป พี่จะได้
เต็มที่เลยเพื่อน
พี่จะเป็นคน น้องต้องเป็นหมู
ผมไม่นานนะครับ
เมีย
ขอบคุณแม่
ครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณพี่หนูนะครับ
นอนน้อยแล้วเป็นอย่างเงี้ยกู
ทำไมถึงนอนน้อย
นอนไม่เยอะ มันก็ต้องมีเหตุให้นอนน้อยทีวะ
ขอบคุณนะครับ
กูไม่ใช่ว่างๆซะเมื่อไหร่ล่ะ
ทำไมอ่ะ
สายเกมก็ต้องเล่น
ขอบคุณนะครับสำหรับด้านรางวัล
เสร็จยัง
เสร็จแล้วจ้ะ
ไหวใช่ไหม
นั่งตั้งไว้นี่นะ
อ่ะ
ไว้นี่นะคะ
จ้ะ
โอ้ที่รักเอ่ยอยากบอกสามเชยว่าพี่ไม่เคยรักใคร โอ๊ย
เฮ้ย ไหวไหม
ถีบหนูทำไม สลบไปแล้วมั้งน่ะ
พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูเพื่อนพี่เอง
ไปดูให้
ไอ้จิ๋มช่วยไหมพี่
จิ๋มไม่ต้องจิ๋มเหม็น
อะไรเหม็น
อะไร
กระโปรงจิ๋มมันเหม็น
ไปเปลี่ยนชื่อนะ
สิงแก้ว
มาเพื่อน มึงก็ลุกขึ้นมาตีอะไร
ไหวไหมนะ สิงแก้ว
พะยะค่ะองค์หญิง
เป็นไงบ้างจ๊ะมาอยู่ที่เมืองของหญิงแล้ว ยังเคยเหลืออะไรบ้างหรือเปล่า ไหวไหมเนี่ย ถ้าหากว่าเธอต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกหญิงไม่ได้เลยนะจ๊ะ